สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่คือต้นฝาง ฝางหนามหรือว่าฝางหนามโค้ง อันนี้เขาเป็นพืชสมุนไพรนะครับก็จะใช้แก่นฝางนะครับ เอาไปผ่าแล้วเจียกเป็นชิ้นเล็กๆ ต้มดื่มน้ำ จะ แก้รักษาโรคได้หลายโรคครับเช่นโรคเลือดจาง โรคความดันโรค หลายๆอย่างนะครับ แต่อันนี้มีคนบอกว่า คือเห็ดหลินจือป่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับจะใช่หรือไม่ใช่ก็ เก็บภาพบันทึกภาพเอามาให้ดูให้ชมกันเพลินๆสวยๆครับ เพราะผมไม่มีความรู้เรื่องเห็ดเนี่ยครับ ที่ต้น ที่โคนจะเป็นสีเลือดหมู เป็นสีเข้ม ใต้ท้องหมวกก็จะเป็นสีขาว ส่วนด้านหน้าจะเป็นออกสีคล้ายๆแกนฟางครับ ขอบๆก็จะเป็นสีขาว จะเป็น ดอกที่แก่แล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช่เห็ดหลินจือป่าหรือเปล่านะครับก็ ดูชมกันเพลินๆครับ ก็ขึ้นอยู่กับต้นฝาง ส่วนต้นฝางนะก็เป็นสมุนไพรแน่นอนนะครับ ครับเขาเก็บภาพบันทึกเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในป่า เอามาแบ่งปันให้ได้ดูได้ชมกันครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ